เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะ ทำไมการทุจริตจึงยังคงเกิดขึ้นในสังคม ทั้งที่ทุกคนต่างรู้ว่าการกระทำดังกล่าวส่งผลเสียต่อส่วนรวม
การทุจริตมักเกิดจากการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน และการขาดจิตสำนึกต่อส่วนรวม เช่น
การนำทรัพย์สินของหน่วยงานไปใช้ นายลักลอบเบิกอุปกรณ์สำนักงานเป็นจำนวนมาก เพื่อใช้ในการปฏิบัติงาน และนำกลับไปใช้ที่บ้าน เนื่องจากคิดว่าเป็นของส่วนกลาง และมีค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อย การใช้ข้อมูลลับ บริษัทเอกชน ติดต่อนายสายลับ เพื่อขอข้อมูลลูกค้าไปสำรวจตลาด โดยเสนอค่าตอบแทนและผลประโยชน์ที่เป็นตัวเงิน และไม่เป็นตัวเงิน ซึ่งนายสายลับตัดสินใจให้ข้อมูล และรับค่าตอบแทนที่บริษัทเสนอมา เนื่องจากคิดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบกับการดำเนินงานของ PEA
การตั้งคำถามถึงความโปร่งใส การใช้งบประมาณ
ผมว่าพอสมควรแล้วฮะท่านนั่งเถอะครับขอ
ประโยชน์ของคนทั้งชาติ เอาอนาคตของทุกชีวิตในประเทศนี้ ไปแลกกับผลประโยชน์ของตระกูลตัวเอง
ความขัดแย้งในการทำหน้าที่ตรวจสอบ ระหว่างสสกับฝ่ายบริหารรัฐสภา
แล้วริ้วล้อก็ออกตั๋ว PN มาให้ ไม่เข้าข่ายการหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงภาษี เป็นการออกตั๋ว PN ให้กับแม่
ท่านประธานคะ
ท่านอย่ามาใช้กับก็ยังไม่ได้พูดประเด็นนี้
พูดวกไปวนมาอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ให้วิโรจน์ถอนคำพูดค่ะ
พยายามจะลัดเอาเรื่อง Entertainment Complex ขึ้นมาณเวลานี้
ผมอยากจะร้องขอท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก เรามาให้ความเห็นชอบญัตติเลื่อนระเบียบวาระก่อนถ้ามาแย่งชิงกันจังหวะอย่างนี้ไม่จบครับ
จึงต้องแก้ไขจากการปลูกฝังจิตพอเพียงต้านทุจริต โดยใช้หลักการ Strong 6 ข้อดังนี้ Sufficient ความพอเพียง ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตและการทำงาน เพื่อไม่ให้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น Transparent ความโปร่งใส ปฏิบัติงานและดำเนินชีวิตโดยยึดหลักความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ Realize ความตื่นรู้ ตระหนักรู้ถึงปัญหาการทุจริต และสามารถแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนกับส่วนรวมได้ Onward มุ่งไปข้างหน้า มุ่งมั่นพัฒนาตนเองและสังคมให้เจริญก้าวหน้าไปข้างหน้า บนพื้นฐานของความโปร่งใสและพอเพียง เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ไม่ทนต่อการทุจริต Knowledge ความรู้ แสวงหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เท่าทันต่อสถานการณ์การทุจริต Generosity ความเอื้ออาทร มีความเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์บนพื้นฐานของจริยธรรมและจิตพอเพียง โดยไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ต่างตอบแทน